เร่งไม่มีสะดุดแรงสุดเต็มกำลังใหม่รถกระบะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลต้องลอง สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนายวิทยาแซ่เบ้อาร์ตหัวหน้าแผนกอะไหล่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอ คือน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรลจากสยามคูโบต้า น้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลกึ่งสังเคราะห์สำหรับรถปิกอัพรถอเนกประสงค์และรถพาณิชย์ สุดในเรื่องคุณภาพผ่านการรับรองมาตรฐานสากลมากกว่า สิบ สถาบัน ทนความร้อนดีฟิล์มน้ำมันแข็งแรงลดการเสียดสีที่ทำให้เกิดการสึกหรอ สุดในเรื่องเครื่องยนต์สะอาดลดการเกิดตะกอนรักษากำลังและอัตราเครื่องได้ดีขึ้น และคุณสมบัติพิเศษของน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลกึ่งสังเคราะห์แท้มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง มีฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรงปกป้องเครื่องยนต์ได้ทุกสภาพการใช้งานทนความร้อนและปกป้องการสึกหรอได้ดี สอง ทำความสะอาดเครื่องยนต์และการเกิดตะกอนทำให้รักษากำลังและอัตราเร่งได้ดีขึ้น สาม ยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์และยืดอายุการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และกำหนดการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันซูเปอร์คอมมอนเรลก็ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลครับ สำหรับน้ำมันเครื่องซูเปอร์คอมมอนเรลราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาท โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคูโบต้าสิงห์บุรีราคา แปดร้อยสิบหก บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อคูโบต้าสิงห์บุรีตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจะรีบไปรับออเดอร์น้ำมันสวัสดีครับ